ก็เอายา
เอาแล้วยาอยู่ตรงไหนอะลูก
ไม่รู้
อยู่ตรงนั้นไงลูกอยู่ตรงที่วางรองเท้าบูทน่ะไปเอามา ไป อุ๊ยระวังด้วยสิคะลูกเจ็บไหมน่ะ <laughs> ระวังนะโดนหัวหนูนะลูก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เอ้ยชื่อหาไหน ชื่อมันเดี๋ยวหาไหนมามี
ชิคเยอะๆหายไปไหนหรอหนูไม่รู้หนูลองหาดูสิหายไปไหนหมดแล้ว
นี่ไง
อยู่นี่ไง ระวังนะลูกมันร้อนนะคะ
มามีชูโบมามี ชูบา ชูโบ
โอ้บอจริงด้วย
บีบีโบ ที่นี่
เหรอ มันคือลูกแก้วลูก ลูกแก้ว
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
โบ
โอ้ยไม่ชอบเดี๋ยวชุดกระโปรงหนูสกปรกหมดแล้วนะ
ไม่ใช่จะโบมามี
ไม่สกปรกเหรอคะ
ใช่
<laughs> ใช่ค่ะสิ
ใช่ค่ะ ที่เด็กเล่นอีโบอีโบ เชี่ยวเย่โบ เย่โบ มามีโบอะไรที่นี่
เอามาใส่กระเป๋าแม่อีก <laughs> เจอไหมครับ เจอไหมครับลูก ทายาหรือยัง ทาแล้วเหรอครับ โอ้ เก่งมากครับลูก คอปก จับลูกไก่ไม่ละ
อีเขียนไหมเขียนใหม่ไหม
พี่จับไหมนะ
กับไฟ
โอ้ไม่เล่นกับไฟนะลูกนะ อันตรายนะครับลูก หนู มกเถอะมันเนื้อฮะลูก
มามี่ยูยูชิโอ ยูชิมามี่
รู้ชิฮะ
ก็จะ จับดอก อีสามนะอบีบีดอกเอ็มอีโมโมนะ จับอีพอเอ้ย
อุ้ย
โก้ อี หาอีน้องไหมหามามี่ไหม หายกหามามี่ยกหาบีบียก
มวยชอชาจอกอันเดมาเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เสา เอาไหม เอามามี่